สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนิดาอยู่ร่วม น้องนาเดีย กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนเมืองสมุทรสงคราม วันนี้หนูจะมาท่องพระสูตรค่ะ ธรรมมาจากพุทธโอษฐ์ พระสูตรที่หนึ่ง การตอบแทนคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุด ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวการกระทำตอบแทนไม่ได้ง่ายแก่ท่านทั้งสอง ท่านทั้งสองนั้นคือใคร คือ หนึ่ง มารดา สอง บิดา ภิกษุทั้งหลาย บุตรพึงประคับประคองมารดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง พึงประคับประคองบิดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง เขามีอายุ มีชีวิต อยู่ตลอดร้อยปี และเขาพึงปฏิบัติท่านทั้งสองนั้น ด้วยการอบกลิ่น การนวด การให้อาบน้ำ และการดัด และท่านทั้งสองนั้นพึงถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะ บนบ่าทั้งสองของเขานั่นแหละ ภิกษุทั้งหลาย การกระทำอย่างนั้นยังไม่ชื่อว่าอันบุตรทำแล้ว หรือทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย ภิกษุทั้งหลาย อนึ่ง บุตรพึงสถาปนามารดาบิดาในราชสมบัติ อันเป็นอิสราธิปัตย์ในแผ่นดินใหญ่ อันมีรัตนเจ็ดประการมากหลายเช่นนี้ การกระทำกิจอย่างนั้นยังไม่ชื่อว่าอันบุตรทำแล้ว หรือทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะมารดาบิดามีอุปการะมาก บำรุงเลี้ยง แสดงโลกนี้แก่บุตรทั้งหลาย ส่วนบุตรคนใดยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธา ให้สมถะตั้งมั่นในศรัทธาสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยศรัทธา ยังมารดาบิดาผู้ทุศีล ให้สมถะตั้งมั่นในศีลสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยศีล ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ ให้สมถะตั้งมั่นในจาคะสัมปทา คือความถึงพร้อมในการบริจาค ยังมารดาบิดาสามปัญญา ให้สมถะตั้งมั่นในปัญญาสัมปทา คือความถึงพร้อมในปัญญา ภิกษุทั้งหลาย ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล การกระทำอย่างนั้น ย่อมชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้ว และทำตอบแทนแล้ว แก่มารดาบิดา สาธุ ขอบพระคุณค่ะ